เตือนภัยจังหวัดเชียงใหม่ครับฮื้อเฝ้าระวังน้ำหลากและก็ดินถล่มระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด สิงหาคมนี้ครับ จากการติดตามและประเมินร่วมกับกรมอุตุนิยมวิทยา กรมชลประทาน กรมทรัพยากรธรณี การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับปาว่ามีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งยังคือพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก และดินโคลนถล่มได้ ตั้งแต่อำเภอดอยสะเก็ด อำเภอแม่แตง อำเภอเวียงแหง และอำเภออมก๋อย นอกจากนั้นนะครับยังต้องเฝ้าระวังอ่างเก็บน้ำขนาดกลางและขนาดเล็กที่มีปริมาณน้ำเกินร้อยละแปดสิบของความจุเก็บกัก ซึ่งอาจจะส่งผลกระทบต่อการระบายน้ำในช่วงฝนตกหนัก สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติขอให้หน่วยงานที่ในพื้นที่ครับติดตามสภาพอากาศอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะพื้นที่ที่มีฝนตกสะสมเกิน เก้าสิบ มิลลิเมตรใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมเร่งตรวจสอบและซ่อมแซมแนวคันกั้นน้ำ กำจัดสิ่งกีดขวางทางน้ำ และปรับการบริหารจัดการน้ำให้สอดคล้องกันตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำ พร้อมกันนี้ขอให้ประชาสัมพันธ์สถานการณ์น้ำล่วงหน้า เพื่อให้ประชาชนเตรียมย้ายสิ่งของขึ้นที่สูงหรือว่าอพยพได้ตันหากเกิดเหตุฉุกเฉิน ประชาชนสามารถติดตามข้อมูลสถานการณ์น้ำได้จากหน่วยงานราชการในพื้นที่ และปฏิบัติตามคำเตือนอย่างเคร่งครัด เพื่อความปลอดภัยของชีวิตและก็ทรัพย์สินครับ